ลง Windows 11 Pro บน Parallels Desktop 18 รันบน M1 Max MacBook Pro ถ้าต่อ USB Drive แล้วมันจะไปต่อกับ Windows หรือกับ Mac กันแน่ ความเร็วในการต่อจะเป็นเท่าไหร่ ในคลิปนี้เราจะมาลอง 3 รุ่นให้เห็นเลยครับ กับ SanDisk Extreme Pro Gen 2 Western Digital SSD แถมด้วย YubiKey ครับ เรามาเริ่มจากการทดสอบ YubiKey กับโปรแกรม Parallels Desktop กันครับ YubiKey จะเป็นอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยดังภาพนะครับ จะมีหลายรุ่น รุ่นที่เราจะทดสอบจะเป็นรุ่น 5 NFC ส่วน USB-C เนี่ยจะเป็น 5C NFC ครับ รุ่น 5 NFC จำเป็นต้องใช้อะแดปเตอร์ จะเป็นอะแดปเตอร์ USB Type C to A adapter เมื่อต่ออะแดปเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เสียบ YubiKey นะครับ จากนั้นก็ไปที่โปรแกรม Parallels Desktop ถ้าไม่มีตัวเลือกนะครับ ก็ให้มาที่ Device แล้วก็ไปที่ USB เลือกเมนู YubiKey ให้คลิกข้อความ Allow นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เข้าเว็บทดสอบจะเป็น outlook.com นะครับ เลือก Sign in Option จากนั้นเลือก Security Key ในตัวอย่างเราจะทดสอบการล็อกอินโดยไม่ใช้ password นะครับ หรือว่า passwordless sign in ครับ ก็เลือก YubiKey อีกครั้งหนึ่งจากเมนู Device นะครับ จากนั้นก็ให้ใส่ PIN เมื่อใส่ PIN เสร็จแล้วก็แตะที่ YubiKey 1 ครั้ง ก็จะสามารถล็อกอินด้วย Account ที่เคยลงทะเบียนไว้ได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับ YubiKey Login เพื่อปกป้อง Account ต่างๆ เช่น Gmail Facebook Microsoft นะครับ ก็ติดตามเราได้ในวิดีโอที่จะมีสอนในซีรีส์นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าใช้ YubiKey กับ Parallels Desktop ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ใน section ต่อไปเราจะมาทดสอบการใช้งาน Hard Disk ต่อกับ Parallels Desktop บน MacBook M1 Max นะครับสำหรับสเปคเครื่องที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ก็เลือกที่ About this Mac ก็จะเห็นว่าเป็น MacBook Pro 16 นิ้ว 2021 M1 Max RAM 32 GB ครับส่วน Parallels Desktop ที่เราใช้เนี่ยเป็น Windows 11 นะครับลองดูที่ Actions Configure แล้วก็ CPU and Memory นะครับ เราจะใช้ 6 CPU กับ 8 GB RAM นะครับ ในการทดสอบทั้งหมดนี้ครับ ในขั้นแรกเราจะมาลองกับ Seagate Backup Plus ที่เป็น Hard Disk แบบธรรมดา 4 TB นะครับ ก็ต่อผ่าน USB Type C to A adapter ก่อน แล้วก็เลือก Connection ให้เป็น Mac นะครับ จากนั้น Backup Plus ก็จะแสดงบนหน้าจอ Desktop ของ Mac ในขั้นตอนนี้เราจะเตรียมไฟล์ไว้ 2 ไฟล์นะครับ ขนาดของไฟล์ทั้งคู่ก็จะเป็น 9.37 GB Copy จาก MacBook Pro ไปสู่ External Drive โดยตรงนะครับ แล้วก็จับเวลาดูว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ ความเร็วเฉลี่ยในการ Copy เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ดูตามภาพก็จะเห็นว่าความเร็วเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 112 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ฮาร์ดดิสก์ที่เป็น external ธรรมดาเนี่ยก็จะช้าหน่อยนะครับ ระยะเวลาที่ใช้ในการ Copy ทั้งหมด ใช้เวลาไป 1 นาที 26 วินาทีครับ ตัวนี้จะเป็น reference ไปเทียบกับ Parallel กันครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง Copy ทั้ง 2 ไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แต่ Copy ใน Windows 11 บน Parallels Desktop 18 นะครับ แล้วก็จับเวลาดูว่าใช้เวลาเร็วหรือว่าช้ากว่า MacBook Pro ตัวนี้เป็น VM ตามทฤษฎีก็น่าจะช้ากว่านะครับ แต่เดี๋ยวผลลัพธ์อาจจะแปลกใจครับ ช่วงนี้จะเห็นว่าความเร็วเนี่ยเร็วขึ้น อันนี้เพราะว่าเรา forward วิดีโอให้เร็วขึ้นนะครับ ความเร็วทั้งหมดเนี่ยจะค่อนข้างคงที่ เดี๋ยวดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับ 1 นาที 22 วิ โอ้ เร็วกว่า MacBook Pro ซะอีก จะเห็นว่าการที่เราทดสอบ Copy ไฟล์ 9.37 GB จาก Parallel Desktop ไปสู่ External Drive ซึ่งเป็น Seagate Backup Plus 4 TB นะครับ ความเร็วเนี่ยเทียบกับ MacBook Pro ได้เลย ดีกว่าซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับความเร็วไม่ช้าแน่นอน รุ่นต่อไปที่จะทดสอบก็จะเป็น Western Digital ความเร็ว 1,050 เมกะไบต์ per sec นะครับ เริ่มจากการต่อ USB drive จากนั้นก็เลือกเป็น Parallel Windows 11 ระบบจะทำการต่อ Hard Disk เข้ากับ Parallel บน Windows นะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะทดสอบแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวมาลองทดสอบบน Windows 11 Pro 22H2 นะครับ ไฟล์ที่ใช้ในการทดสอบก็ยังเป็นไฟล์เหมือนเดิมนะครับ Task Manager อาจจะหน้าตาเปลี่ยนไปนิดหน่อย เริ่มทดสอบโดยการ Copy ไฟล์แล้วก็จะ Fast Forward ไป จนถึงขั้นตอนที่ Complete นะครับ จะเห็นว่าเวลาอยู่ที่ประมาณ 18 วินาที ใน Windows 10 และ Windows 11 Default เนี่ยจะมีส่วนที่เรียกว่า Removal Policy ของ External Drive นะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ Quick Removal เนี่ยจะเป็นโหมดที่เป็น Default และก็เป็นโหมดที่มีความปลอดภัย หาก Hard Disk มีการ disconnect ระหว่างที่เขียนและก็อ่านนะครับ ก็จะไม่มีความเสียหายกับข้อมูลหรือว่ามีความเสียหายน้อยมาก ส่วนอีกโหมดหนึ่งจะเป็น Better Performance เดี๋ยวเรามาลองโหมดนั้นกันครับ หลังจากที่เปลี่ยนเป็น Better Performance แล้ว เรามาลองทดสอบดูว่าการ Copy ไฟล์จะเร็วขึ้นหรือเปล่า ครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ drag ไฟล์แล้วก็ drop แล้วก็เริ่ม timer ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเร่ง speed ของคลิปให้เร็วขึ้นนะครับ ไปจนถึงตอนท้าย จะเห็นว่าความเร็วในการ Copy ข้อมูลในช่วงแรกจะเป็นประมาณ 600 กว่า แล้วก็ drop มาเหลือประมาณ 400 กว่า เวลาที่ใช้ในการ Copy ก็จะลดลงมาเหลือแค่ 15 วินาทีครับ และจะมีระยะเวลาช่วงหนึ่งที่ Hard Disk มีการเขียนข้อมูล ถึงแม้ว่าการ Copy ไฟล์จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วงนั้นจะต้องเป็นช่วงที่ปล่อยให้ Hard Disk เขียนข้อมูลจน complete นะครับ คราวนี้ถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนโหมดของ removal policy นะครับ ให้กลับเป็น quick removal จะเห็นว่ามีข้อความ error ตามภาพนะครับ อันนี้จะมี workaround ในการแก้ไข โดยการไปที่คลิกขวาตรง Windows Start Menu นะครับ เลือก Device Manager จากนั้นไปที่ Disk Drive เลือก Drive ที่เราต้องการจะเปลี่ยนโหมดกลับเป็น Quick Removal นะครับ แล้วก็ Uninstall Driver Windows จะให้ Restart 1 รอบนะครับ ก็จะเรียบร้อยครับ สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดกลับไปเป็นโหมดปกติได้ คราวนี้ลองมาทดสอบบน Mac กันครับ Copy ไฟล์ไปสู่ External Hard Disk Drive WD My Passport นะครับ แล้วก็ forward วิดีโอเร็วขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ ลองดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่ จะอยู่ที่ประมาณ 15 วินาที ความเร็วในการ Copy ไฟล์ก็จะเท่ากับโหมดของ Better Performance ใน Windows 11 Pro บน Parallel Desktop ครับ การทดสอบในอุปกรณ์สุดท้ายก็จะเป็นการทดสอบกับ SanDisk Extreme เวอร์ชัน2 ครับ ตัวนี้ความเร็วสูงสุดหน้ากล่องเนี่ยเขียนว่า 2,000 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ก็เริ่มต่อเข้ากับพอร์ตของ MacBook Pro จากนั้นก็เลือก Connect ไปที่ Windows 11 Pro ครับ เพื่อที่จะต่อกับ Parallel Desktop จากนั้นคลิก Allow ครับ คราวนี้มาลองบน SanDisk Extreme เวอร์ชัน2 นะครับ Removal Policy ยังเป็น Quick Removal ก็คือ Default ก่อนนะครับ ท่านใดที่ไม่ทราบตรงนี้ก็ย้อนกลับไปดู section ของ WD ได้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก็เริ่มจากการ Copy ไฟล์นะครับ แล้วก็เริ่มจับเวลาดูว่าระยะเวลาในการ Copy เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ตรงนี้เราจะ forward วิดีโอให้เร็วขึ้นนะครับ ระยะเวลาทั้งหมดที่ใช้ไปก็จะอยู่ที่ประมาณ 17 วินาที ต่อไปมาลองเป็น Better Performance Mode ครับ Reset นาฬิกานะครับ แล้วก็มาเริ่มจับเวลากันใหม่ในโหมดนี้ เริ่มการ Copy ไฟล์แล้วก็ Fast Forward ไปนะครับ จะเห็นว่าโหมดนี้มีความเร็วสูงกว่า ระยะเวลาใช้เพียง 10 วินาทีนะครับ มาเทียบกับ Mac OS ใช้เวลาประมาณ 10 วินาทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโหมดเดียวกันนี้ใน Windows กับ Mac เนี่ยจะมีระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับ ถึงแม้จะเป็น Parallel Desktop สรุปผลการทดสอบการใช้งาน USB ทั้งหมด สามารถใช้บน Windows 11 Pro รันบน Parallels Desktop บน M1 Max ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แทบจะเหมือนหรือว่าไม่แตกต่างกับการรันบน macOS โดยตรงเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับวิดีโอนี้เราใช้เวลาในการสรุปและก็ทดสอบค่อนข้างจะนาน ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ เราจะมีวิดีโอทดสอบเปรียบเทียบประสิทธิภาพและก็รัน CPU Benchmark เทียบกับ MacBook Pro 2018 ในวิดีโอถัดไปเร็วๆนี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ